สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพง เสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่9ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทของเหรียญนี้นะครับท่านเรามาดูครับว่าจะเป็นเหรียญที่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่ตอนนี้นักสะสมกำลังตามหากันวุ่นวายอยู่นะครับท่าน2เหรียญ2 พ.ศ.นี้นะครับ ผมรับรองได้เลยว่า ถ้าท่านมีครับ โอกาสรวยมีเยอะนะครับท่านสำหรับ2เหรียญ2 พ.ศ.นี้ ถ้าติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากทั้ง2เหรียญนะครับมาดูเหรียญแรกดีกว่าครับท่านว่าจะเป็นยังไงบ้างครับลักษณะของเหรียญไม่ต้องพูดแล้วนะครับเพราะว่าพี่ๆเพื่อนน้องท่านคงจะรู้ดีว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะครับสำหรับ2เหรียญ2 พ.ศ.นี้นะครับท่านเรามาดูเหรียญแรกดีกว่าครับเนี่ยสวยงามนะครับเนี่ย เป็นเหรียญ2สีนะครับ สีเงินสีทองนะครับเนี่ยสีเงินอยู่ด้านนอกส่วนด้านในสีทองนะครับพูดมากไม่ได้ครับท่าน เพราะว่าพี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านตำหนิผมมามากว่าพูดเยอะครับนี่มาดูด้านหลังครับนี่ว่าปีพศอะไรนะครับนี่ครับติดอยู่ใน10อันดับหรือเปล่านะครับพ.ศ. 2540ครับท่านนี่ครับติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากอันดับที่10ซะด้วยนะครับนี่สำหรับปี2540นี้นะครับ โอ้โหครับ2540นะครับ ในระดับยูซีนั้น เอาจำนวนการผลิตก่อนแล้วกันนะครับลืมผ่านไปเฉยเลย 9,310,600 เหรียญนะครับท่านจำนวนการผลิตอยู่ที่ 9,310,600 เหรียญนะครับท่านสำหรับปี2540นี้นะครับ ในระดับยูซีนั้นเขาอยู่ที่เหรียญละ150 บาทครับท่าน จำนวนเยอะผลิตก็เยอะอยู่ครับ9 ล้านกว่าๆครับ150 บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละเท่าไหร่ครับ40 ถึง 50 บาทเลยนะครับนี่สำหรับปี2540ที่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนี้นะครับสำหรับปีพศนี้นะครับ เหรียญแรกผ่านไปแล้วนะครับดูเหรียญที่2ครับ เหรียญนี้จะอนาคตดีไหมเดี๋ยวก็น่าจะรู้เองนะครับท่าน นี่ครับเหรียญที่2ครับ อาจจะมีรอยผิดบุบรอยบี้นิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับท่านนี่ครับดูเหรียญที่2ครับนี่ครับพี่กลับมาแล้วประเทศไทยครับอักษรบิวพ.ศ. 2541ครับท่านโอ้โหครับเหรียญนี้อันดับต้นๆของเหรียญ ที่หายากเลยนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน อันดับต้นๆเลยนะครับเนี่ยของเหรียญที่หายากเลยนะครับ ของเหรียญ10 บาทที่ติดอันดับที่หายากเลยนะครับอันดับที่3เลยนะครับเนี่ยโอ้โหครับ อันดับที่3เลยนะครับเนี่ยสำหรับปี2541เนี่ยครับ จำนวนการผลิตเหรอครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย 970,000 เหรียญเองนะครับท่าน 970,000 เหรียญเองนะครับเนี่ยโอ้โหครับ สุดยอดเลยครับปี41เนี่ยในระดับยูซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ 2,500 บาทเลยนะครับเนี่ย สำหรับปี41นี้ครับฟุกเลยนะครับถ้าใครมีครับ รวยเละเลยครับเนี่ย ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ700 ถึง 800 บาทเลยนะครับเนี่ยสำหรับปี2541นี้นะครับ